สวัสดีครับ ดอกไม้ออกดอกอีกแล้ว อันนี้เป็นดอกว่านมหาเสน่ห์นะครับ ช่วงนี้ออกดอกบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกัน การเก็บรักษานะครับ เราก็จะมีน้ำมันมะกอกนะครับ นี่ อันนี้ผมเก็บได้ส่วนหนึ่งละ อันนี้เป็นดอกที่ออกมาใหม่ เราก็เก็บเอาดอกมันเนี่ย ไว้ใน นี่ครับ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือดอกว่านมหาเสน่ห์ หรือว่านดอกทอง หรือว่านมหาเสน่ห์นั่นแหละ ครับ แล้วเราก็จะใส่ไว้ในนี้ครับ วันนี้ออกสองดอกเลย นี่อีกดอกหนึ่งนะครับ เก็บ โอ้ย เฮีย นี่ครับ การเก็บรักษา โอเคครับ เรียบร้อย นี่ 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 เยอะละ เข้ามาปฏิสัมพันธ์กันเยอะๆ นะครับ